The Change สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ วิธีการแก้ไขนะครับ การเตือนข้อมูล คือข้อมูลในการใช้ อินเทอร์เน็ตต่อเดือนนะครับ ที่มันจะขึ้นมาปกติมาตรฐานระบบ Android เนี่ย น่าจะเป็นทุกเครื่องนะครับที่ตั้งค่ามา2 GB พอเราใช้ไปจนถึงรอบบิลนะครับ ก็คือต้นเดือนถึงสิ้นเดือนอย่างเงี้ย พอมันเกิน2 กิกะไบต์เมื่อไหร่ หรือว่าใกล้จะแตะ2 กิกะไบต์แล้วเนี่ย มันก็ระบบ Android ก็จะแจ้งเตือนข้อมูลขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา ถ้างั้นวันนี้เรามาลบระบบตัวแจ้งเตือนตัวนี้ออกกันนะครับ การเตือนข้อมูล ก่อนอื่นก็แตะเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ การใช้ข้อมูล 2.02 กิกะไบต์ ของข้อมูลมือถือ 1 พฤศจิกาถึง 30 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ที่บันทึกเทป วันนี้วันที่ 26 พฤศจิ ยังไม่ถึง 31 เลยนะครับ แต่มันขึ้นมา 2 กิกแล้ว เนี่ยนะครับ ไอตัวเตือนข้อมูลมันก็จะอยู่ค้างอย่างนี้ตลอด วิธีการแก้ไขเราก็เนี่ยครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ ที่ระบบแจ้งเตือน ปื๊ด มันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้ว แล้วเราลองเลื่อนลงมาดูนะครับ มาตรฐาน วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากนะครับ เราต้องเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ รอบเนี่ยครับ รอบการเก็บเงินและการเตือนข้อมูล แต่ก่อนอื่นเราต้อง เปิดตัวนี้ก่อนครับ ข้อมูลมือถือนี้นะครับ นี่นะครับ จากข้างบน จากหน้าการใช้ข้อมูลนี้ เราเข้าสู่ บรรทัดที่2นะครับ ข้อมูลมือถือ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายมือถือของคุณ เราเปิดไปก่อนนะครับ แตะไปที่ข้างขวา เปิดนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวที่ผมบอกเมื่อสักครู่ คือรอบการเก็บเงินและการแจ้งเตือนข้อมูลเนี่ย ตอนแรกมันปิดอยู่ ถ้าเราไม่เปิดระบบข้อมูลมือถือตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ทำงาน เดี๋ยวลองปิดดูนะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นเป็นสีเทา คือไม่สามารถทำงานได้ ปิดนะครับ เห็นไหมครับ พอเราปิดตัวนี้ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันก็เราแตะแล้วมันไม่ไปเลย เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราอย่าลืมนะครับ เข้ามาหน้านี้ เสร็จเราเปิดข้อมูลมือถือ ปึ้ง เลื่อนไปทางขวา มาแล้วครับ รอบการเก็บเงินและการเตือนข้อมูล วันที่ 1 ของแต่ละเดือน แตะเข้าไปครับ เห็นไหมครับ การเรียกเก็บเงิน เมื่อ ครบวันที่ 1 ของแต่ละเดือน เสร็จแล้วการเตือนข้อมูลคือ2 กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเราลองลูดหน้าจอลงมาดูอีกทีนะครับ ว่าระบบ Android ยังแจ้งเตือนอยู่นี่นะครับ จากบนลูดลงมานะครับ เห็นไหมครับ ระบบ Android การเตือนข้อมูล ตัวนี้ยังแจ้งอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะมาปิดกันตรงนี้ครับ ก็ด้วยการเพิ่มจำนวนการใช้ข้อมูลเนี่ยให้มันมากขึ้น อย่างสมมุติเพื่อนๆอาจจะใช้รายเดือน มือถือรายเดือน unlimit แต่มันก็ยังแจ้งพอเราใช้ไป2กิกมันก็แจ้งอยู่ดี สมมุติเราใช้5กิก มันก็เหมือนกันครับ พอ2กิกะไบต์ มันก็แจ้งเตือนข้อมูลขึ้นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ปรับเลขตัวนี้นะครับ ดูจากหน้าแรกนะครับเนี่ยรอบการเตือนข้อมูลนะครับ 2.00 กิกะไบต์ แตะเข้าไปครับ เปลี่ยนเลขตรงนี้เลยครับ เป็นเลข 3 ก็คือ3กิก 4กิก 5กิกก็แล้วแต่เราเลยครับ ตรงนี้จะใส่เท่าไหร่ สมมุติว่าเราใช้โปรเดือนหนึ่งไม่เกิน5กิกะไบต์ใช่ไหมครับ เราก็ตั้งไว้ที่เลข 5 ได้เลย อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กำหนด แค่นี้ครับ เรียบร้อย การเตือนข้อมูลเป็น5กิกะไบต์แล้วนะครับ แล้วลองเลื่อนหน้าจอลงมา จากหน้าจอนะครับ เลื่อนลงมาไอตัวแจ้งเตือนจะหายไปแล้ว นะเห็นไหมครับ นี่ครับง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วถ้าเราเข้าสู่หน้านั้นไม่ได้ทำยังไง ตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็น Samsung A30 นะครับ Android เวอร์ชัน10 แล้วถ้าเราจะเข้าไปสู่หน้าข้อมูลการใช้งาน ตัวเมื่อสักครู่เราจะเข้าไปยังไงนะครับ จากหน้าแรกลูดโทรศัพท์ลงมานะครับ จากหน้าจอ แตะไปที่เฟืองขวาบนสุดนะครับ นี่นะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เราจะเข้าไปสู่หน้าเมื่อสักครู่นะครับ สมมุติเราต้องการจะไปแก้ไขให้มันเหลือแค่3กิกะไบต์ จากเมื่อกี้ตั้งไว้5นะครับ พอเข้ามาสู่หน้านี้หน้าการตั้งค่าแล้วก็ แตะที่นี่นะครับ การเชื่อมต่อ ปึ้งแตะเข้าไปครับ เสร็จแล้วเรามาดูคำว่าการใช้ข้อมูลครับ นี่นะครับ แตะเข้าไปครับ การใช้ข้อมูล เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้มันขึ้น 2.02 กิกะไบต์ ตัวนี้นะครับ แล้วพอเราเปลี่ยน ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น5กิกะไบต์ละ มันก็ยังไม่ถึงจำนวน5กิกะไบต์ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนมาให้เราแล้ว แต่ตอนนี้ เราอยากจะเปลี่ยนเป็น3กิกะไบต์ก็ทำได้ครับ เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ รอบการเก็บเงินและการเตือนข้อมูล เราก็แค่เปลี่ยนตัวเลขนะครับ การเตือนข้อมูลเห็นไหมครับ5 กิกะไบต์ อันนี้ผมใช้แค่ 3 พอ เปลี่ยนเป็น 3 นะครับ แตะที่กำหนด แค่นี้เรียบร้อยครับ ลองย้อนกลับไปดูหน้าเมื่อสักครู่นะครับ จากที่ว่า5 กิกะไบต์ตอนนี้ก็จะเป็น3 กิกะไบต์แล้ว ก็เข้ามาดูนี่ เห็นไหมครับ จากตัวเลขเมื่อกี้5 กิกะไบต์ ตอนนี้เหลือ3 กิกะไบต์แล้ว คือตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ เพื่อไม่ให้ มันมีการแจ้งเตือนขึ้นมาในแต่ละเดือน ตัวนี้เราก็ปรับเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยตามแพ็กเกจที่เราใช้อยู่ประจำเดือนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำกันง่ายๆแค่นี้ และยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ